ดาราสาวหน้าใสอวดผิวเนียนในชุดนอนตัวจิ๋วโพสท่าแซบกลางแสงแดดโชว์ AVS เรียวขายาวสุดสะท้านใจทำเอาร้องว้าวเต็มไอจียกให้เป็นอีกหนึ่งความสดใสของโลกโซเชียลสำหรับมีนสรันทรคล้ายอุดมเน็ตไอดอลนักแสดงสาวที่เป็นตำนานสาวหน้าใสละลายใจหนุ่มๆโดยเจ้าตัวเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบนิตยสารวัยรุ่นต่อมามีผลงานถ่ายมิวสิกวิดีโอมากมายอาทิเพลง Together Boy Peacemaker เสียงที่เปลี่ยนเบลนันทิตาใช้เป็นเหตุผลได้ไหมพันวรการถ้าฉันหายไปสกายไลน์เอิร์ธภัทรวีและอีกมากมาย นอกจากนี้เธอยังมีผลงานภาพยนตร์อาทิรักจัดหนัก Yes or No 2 รักไม่รักอย่ากักเลยผีเข้าผีออกเป็นต้นส่วนผลงานละครอาทินางร้ายซัมเมอร์บัลลังก์ดอกไม้คลื่นแทรกผี Secret Seven เธอคนเหงากับเขาทั้งเจ็ดเป็นต้นพระเจ้าช่วยอินฟลูสาวเผยเนินอกฉ่ำขาวโบ๊ะชวนมองอย่างแจ่มบัวนลินทิพย์นุ่งน้อยชิ้นเสิร์ฟความเผ็ดซาบซ่ายิ้มสะกดใจซูดปากนางแบบสาวเสิร์ฟเซ็กซี่ร้อนบนโซฟาระเบิดแซบทะลุประหลอดสวมชุดนอนโพสท่าแซบกลางแสงแดดล่าสุดสาวมีนขออวดความสดใสปนเซ็กซี่ด้วยการโพสต์คลิปโพสท่าแซบกลางแสงแดดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับแคปชั่นว่าไม่ติดตลกละติดเธอสำหรับคลิปขยี้หัวใจหนุ่มๆนี้สาวมีนสวมชุดนอนสีชมพูสุดน่ารักโชว์ผิวขาวสะท้อนแสงขับเน้นออร่าความสวยของเธอให้เด่นชัดสะดุดตาสะดุดใจเซตนี้มากับท่าโพสสุดเร่าร้อนด้วยการนอนบิดตัวกลางพื้นห้องท่ามกลางแสงแดดอาบไล้ผิวขาวสุดละมุนหรือจะนั่งเท้าแขนยกขาเผยความเนียนไปทุกอนูผิวอวดสวดทรงองค์เอวเพรียวสวยบอกเลยว่าแม้จะโชว์ความเซ็กซี่เบาๆแต่ทำใจสั่นได้ไม่น้อยเลยทีเดียวท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมอย่างคับคั่งอาทิเกินปปปเกินปุยมุ้ยอะไรขนาดนี้ครับ OMG ฮอตมากผิวสวยมากค่ะโอ้โห so hot ค่ะสวยมากเลยนะครับและอีกมากมาย